วันนี้ยายจะทำ ลอดช่องสิงคโปร์ สาคูต้นกับมันแครอทนะคะ เราก็เตรียมแป้ง สาคูต้นไว้100 กรัมนะคะแล้วก็เอามันไปต้มให้สุก ขณะร้อนๆเราก็เอามานวดใส่แป้งค่ะ นวดใส่แป้ง แป้งจะได้สุกไปด้วย นวดใส่แป้ง ร้อนอยู่นะคะ นี่เราใช้มัน200 กรัมนะคะ ใช้มัน200 กรัม ใช้แป้งสาคูต้น100 กรัมค่ะ1ถ้วยตวง อู้ร้อนร้อนยังไม่ได้เลย ยังใช้มือไม่ได้เลยจ้ะ เราก็จะนวดแป้งกับมันให้เข้ากันนะคะ จนสามารถที่จะปั้นได้ สามารถที่จะมาทำเป็น แผ่นเป็นเส้นได้นะคะ ขอนวดก่อนตอนนี้ เมื่อเรานวดแป้งได้ที่แล้ว เราก็มาทำเป็น แผ่นนะคะ ทำเป็นแผ่นคลึง บนเขียงหรืออะไรก็ได้ที่เราถนัด แล้วก็ตัดเป็นเส้นๆ เหมือนเส้นสิงคโปร์ ทำจนหมดแป้งที่เราผสมไว้ เราก็นำไปลวกไปต้มให้สุก นะคะ การนวดแป้งเราจะเหมือนกันกับนวดของแข็ง เหมือนทำสิงคโปร์ อย่างอื่น ทำนวดเหมือนกันเลย คือแป้งจะต้องให้สุก มันถึงจะไม่คลายตัว นะคะ นี่ส่วนแป้งที่เราทำเอาไว้ เราก็ตัดออก ใส่นวล คลึงให้มันเป็นแผ่น ยังไม่ได้ทานวลที่ไม้คลึงเราก็ต้องทานวลด้วย ทานวลกันไม่ให้มันติด แป้งมันติด เสร็จแล้วก็ตัดค่ะ ส่วนไหนไม่สวยเราก็ตัดออก ตัดเป็นเส้น ได้แบบนี้ ทำจนหมดเลยนะคะ เมื่อเราทำเส้นสุกแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาลงไปลวกค่ะ ลวกให้สุก ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมา สุกแล้วก็จะลอยขึ้น รอให้มันสุกก่อนนะคะ นี่ กำลังสุกแล้วค่ะ นี่ถ้าแป้งลอยขึ้นมา ก็แสดงว่าแป้งสุกนะคะ เราก็เอาไว้สักพักหนึ่ง เพื่อให้มันสุก มากๆก่อน แล้วค่อยตักขึ้น ตอนนี้ตักขึ้นได้แล้ว มาใส่น้ำเย็นเลยค่ะ โอ้ย พี่ก็ได้ สีสวยมากเลย อันนี้เป็นแครอทมันแครอทนะคะ มันแครอทกับ ผงแป้งสาคูต้นค่ะ นี่เป็นผงแป้งสาคูต้น แล้วก็มาใส่น้ำเย็น แล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือใส่ลงไป ต้มให้สุก ใส่ครั้งเดียวเลยก็ได้ อันไหนมันสุกมันก็จะลอยขึ้น ที่เส้นมันหักเพราะว่าเราใส่มันเยอะค่ะ ปกติแล้วเขาจะใช้แต่แป้งสิงคโปร์ ที่มันเหนียวเหนียวทำเส้นจะไม่หัก เราก็ใส่เท่าที่เราทำได้นั่นแหละ สุกแล้วค่ะ ตักออกได้เลยค่ะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำ น้ำกะทิน้ำเชื่อมนะคะ ใส่น้ำ ใส่หม้อตั้งไฟ ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำเยอะไปหรือเปล่า ถ้าเยอะต้องตักออกก่อน จะเยอะไป เราจะใส่กะทิ ใส่น้ำ ใส่เกลือแล้ว ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลาย ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ใส่ตัวขนมลงไป คนให้ทั่วเข้ากัน ราดหน้าด้วยกะทิ จุกรับประทานได้ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ สีสวยมากเลย ใส่กะทิสักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ การทำลอดช่องสิงคโปร์สาคูต้นกับ มันแครอทเสร็จแล้วค่ะ สีสวยมากค่ะ น่ารับประทานจังเลย